ฮะเลขหยังใส่ ใส่จี้จี้นี่จี้นี่นี่นี่เลขหยังสี่สี่นี่ตัวใด
บอกแล้วแม่ลูก
สี่ดูตัวใดสี่ออกสี่ดู หืมตัวใดลูก สี่ บอกเลขเร็วๆ หืม
คือบ่เว้าเลยลูก ฮะ
หืม
โอ้ยบ่บอกมื้อนี้
ว่า
บ่บอก
ผูกไปสี่เด็กเร็วๆ มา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 พี่มาพี่มาสี่นี่นี่นี่พี่มาพี่นี่
หน้าก็มุม
มาพี่มาพี่ นี่นี่สี่นี่ นี่ใส่ใส่ เลขหยังสี่ดู ฮะมันเปียง ใส่ลูก สี่คนบ่ได้ทิมได้หกเก้าเก้าหกเก้าเก้าเก้าหกหนึ่ง
อืม
ใส่นี่นี่สี่นี่
มันมันยังบ่ถิ่มเนาะเว้าตัวใดมามันก็ยังเอามาย้ำ
เออมันยังเบายังยำจ้ะเออ
อีหยังก่อวังหนึ่งนี่ สี่เก้าเว้าใหม่ดูแม่บ่ได้ยินคือว่าสี่เก้าว่าติ ฮะ เออวังหนึ่งนี่ว่าเฮาเว้าหยังลูก
อัดได้เร็วๆอัดได้เพิ่นสิจับ
อัดไว้อัดไว้ลูกอัดไว้
เพิ่นสิจับ
อืมปิดไว้แล้วก็ตั้งไว้ลูก เลขเว้าใหม่ดูวังหนึ่งนี่เว้าตัวใด อืมคันบ่อยากเว้าได้ถามก็บ่คันอยากเว้านี่หันเจ้าเขาเจ้าเขาคืออีตา <laughs> คืออาจารย์นั่นแหละคันเวลาสิเว้า เฮาหัวบัดแฮงเว้า <laughs> เอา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  เอาเอาเสใส่ใส่ไฟ เว้าแล้วแม่เลยลูกว่าแตาซี่เก้าหั่นแหละ หึ ฮะ ฮะ หนาวโอ้ยหนาจะเป็นมุม หนาวแล้วมาใกล้รถเอาเนาะฝนตกเลยนี่ถอยถอยออกลูกถอยออกฝนตกเลย เว้าแล้วแม่เลยลูก มื้อนี้สี่เก้าวะติ อืม รายวันมื้อนี้สี่เก้าพอไม้ซื้อเลยรายวันมื้อนี้สี่เก้าค่ะ มันเว้าสี่เก้าวังหนึ่งค่ะ บ่ออกตอนใดกับตอนหนึ่งเลยค่ะมันได้เว้าเลย <laughs> ก็เออตั้งแต่ซื้อตั้งแต่สี่เก้านี่ อืม สี่เก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าสี่ไปหาอันไปหาตุ่มหนึ่งพุ่นมันต้องเข้าเลยของมัน เบิ่งเด้อเพราะมันเคยเข้า มันคันมันเว้าเลย คันมันเว้าเลยมันต้องเข้า รายวันคะแนนคะแนนยาปะ นั่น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  เห็นมามือนะมันเว้าหกเก่านะมันเลยออกอันเฉพาะกิจ เออมือมืออือมือซื่นหัน มันมาเว้าอยู่ในนี้หกเก่าหกหกหกเก่าเก่าหกมันออกเฉพาะกิจ มื้อนี้สี่เก้าหันค่ะอย่าทิมเด็ดขาดนะ จังนั้นเพิ่นก็ล่มเลยเบิ่ง จักก็ล่มปากขาดแล้วเบิ่ง